ชนนสวัสดีค่ะสวัสดีครับการบินไทยและคุณเท่าฟ้า วันนี้เราจะมาทําเพลงของใครคะแต่ก่อนที่จะไปฟังนะอย่าลืมติดตามช่องทอทอของเรานะคะ tiktok ig facebook ไปติดตามให้หมดเลยนะคะก็จะมีเกมด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะเอารีแอคสั้นๆลงไปด้วยนะคะเพราะว่ามันลงเยอะไม่ได้เพราะว่าลิขสิทธิ์เพลงนี้เป็นเพลงที่น่าตื่นเต้นมากเพลงนี้คือเพลง celeb ครับ k a k h ก็คือ king a e l e t กับ king of the hustle พี่ขันนะครับพี่ขันกับตั้งเต้เพลงไหนที่มีพี่ขันนี่คือเราแม่งก็ตื่นเต้นทุกรอบเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ออกเพลงไงไทยเทแล้วพี่ขันคือคือ คือความโฟความแบบว่าฟังแล้วมันได้แม่แต่ลูกตาเ,เพาวคนที่ตามหว่องก็จะรู้ว่าหว่องชอบไทยเทมากๆเ,เพราะว่าไทยเทเป็นเป็นต้นกําเนิด<ะ>ที่ทําให้หว่องฟังกช่<ะ>ชก็แบบแรกๆนะก็มีแบบไทยเทเซาไซส์ฟักกิ้งฮีโร่ <ดา S 2> โจยโจี่บอยอ,อะไรอย่างเงีนะ้ยเนาะไทยเทเขามีฟิลนอกด้วยคือมันชัดเจนสุดๆสมัยนั้นนะน้องเต้นี่ตอนนี้เขาก็คืออันดับต้นๆนะในสายโอนะถูกต้องแล้วพี่ขันเขาก็โออยู่แล้วน้องเม้นได้บอกในเพลงต้นแบบว่าไม่ค่อยเจอแบบเหมือนไม่เจอกับเราสองคนนั้นมากอะไม่ค่อยได้ถ่าย คลิปนะใช่มาเพลงเซเลตเซเลตแปลว่าอะไรคะพูดน้อยพูดน้อยพูดน้อยโอเคคะ่ะเราไม่พูดเยอะแล้วกันพูดน้อยแล้วกันมาฟังเพลงเซเลตกันเลยคะ่ะทุกคนอุ้ยเป็นอินโทรขึ้นเหมือนเหมือนสมัยก่อนอะ่ออะออจะบอกว่าอะไรวะเออจะบอกอะไรของเธอสมัยก่อนอะ่ะอยู่ตโอ้โหดิโกจริงหมดเวลาจะจับฉลาดบอกไว้ก่อนไอ้น้องว่าถ่็กมันร้อนมึงควรไปปรับอากาศฟังเพลงแรปแล้หันฉลาดเพราะตอนนี้มันปาฏิจารฝันในบทกวีเพราะรับดี จะขาาดดตลกูเลยต้องมาจงเขียนรามให้กรมพะโล่ไปตัดกันทั้งประเชอบฟังเพลงนะเพราะแบบทำของจองไงแบบนี้นะเลยกันอยู่บนพรมเงทองละลงในทุกทุกสัตว์กระราชกูไม่อยากจะชนเอากูไม่ลงก็เลยต้องดับอนาถเข้มากับเคเอสทุกอันมันพันหมดนะดูกันชาเหบืเซเลปแต่ติป้าโอเคเน็กซ์รับกูพามาคาตาไล่กันล่าชามึงอยา่างที่กูใช้ไหมความคิดกูไม่ฟังใครถ้าไม่มีประโยชน์ให้ใช้ก็ตัดมันทิ้งเหมือนกับกันไก่และกูเขาไม่เก็บมันไว้ มันไปหมดทุกอย่างให้เป็นไปเพราะชีวิตเมีแต่กำไรเห็นอยู่รำไรจนตอนเวลาที่กูพุ่งกูก็ขึ้นเหมือนกับบันไดมึจะทำไหมสิปีมันยังไม่ถึงครื่องกูไม่พึ่งหรอกกำลังใจเพราะว่ากูทำด้วยตัวเองสิที่กูได้มาแรงมาจากธรรมะเหมันก็ควันไฟไม่มีอะไรที่ชัดเจนมีแค่ตัวกูก็พยายามมึงญยาณให้มันนำไปมันจะยังไงรัวๆ้นะตัวๆ้วนกับบ้งไข่สิ่งที่สำคัญในทุกวันที่กูทำเป็นประจำที่ต้องการมีแค่วันใหม่ K N K H motherfucker say less say h e ไม่ต้องมานับลื่นท่าน้องแรปมึง watch the throne know n k the i u f c คนอ่านด้วยความฟังโดยที่ชาอย่ามาใส่กินแต่ที่ยาคงอยากให้ต้องกลับไปแค่โฟหัวมึงโลกโดนก็ไปแพ้หมดแพ้มึงอยากให้ฟลิปมึงก็ลิสเซนนานจะไปของมันต้องนิดนึงทาท่าบีร์แล้วก็แร็ปเมื่อมึงคิดคือทั้งเพลงอยู่โู๊ ลื่ไหลลงลำธารผ่านงานวงวาัผ่านงานวงการผ่านมาด้วยรับนหามไม่ใช่รายการคัสสิกเหมือนเครื่องลายครามอย่าเรียกตำนานมันน่าลำคาไม่นับเรือของเมวานนนมต้อง o ตฝ่ามันมันาแค่ไหนไหวไม่ไหวแต่นั่นโอลมีโ o โอ้นืมการไปเลยฝากูมาจาก z โ r ทลายกับมักี่กำแพงก่อนเพราะมึงไลต้องลดได้อ no wo t ว o generation m and we go กว่ามึงยาวาวหากูมนนีโม พวกกู in นน้ำวนเอาหูมึงแนบกับพื้นและสักวันมังคงได้ยิน black for in the wind. Une, k win K N K A under g r u เอาหูแนบกับพื้นทกอย่องดูเหมือนแบบ สมัยก่อนอะที่แบบว่าเอาวิทยุขึ้นบ่าไม่ว่าอะไรคือเพลงเนี้ยอันนี้ไม่มีเวอร์แหรอเหมือนเพลงเทยๆสมัยก่อนเลยคือเขาจะชอบทิ้งบีตอนท้ายไว้แบบอย่างเงี้ยอ๋อหรอมันจะมีบางเพลงอะที่เราเล่เเสร็จแล้วแล้วก็จะเป็นดนตรีต่อมาอีกพักหนึ่งอออันนี้อัลบั้ม incoming เหรอเราไม่รู้ อินคอมมิ่งตรงนี้นอีเซ่ชื่อช่องอ๋ออ๋อโอเคสอรี่ชื่อช่องขอโทษโอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วนะคะโ<ส> <Okay, S 2> อเคเออเดี๋ยวไปฟังความเห็นของเรา้องคู่ในลิแคตนะคะตามมาค่ะ